โอ้โห ไหลเครื่องบินกินขวาครับ ถือว่าทีมที่ลงอย่างด้านซ้ายเนี่ยแคมป์อัลฟาฮาทินเนี่ยไปได้นะครับ แต่ต้องโยกร่มนิดหน่อยนะท่านผู้ชมครับยังไงก็ฝากดูกันด้วยครับ มาดูฮะว่าทางด้านของบูทแคมป์จะเป็นทีมไหนลงบ้างครับ เฮ้ย
อุ้ยแล้วเหมือนเดิมหรือเปล่าหลบป่ะเนี่ยไม่ฮะ
เดี๋ยว ไม่หลบไม่ตี
อู้ดีครับทั้งตบทั้งตีไม่ดีขึ้นเลยคุณผู้ชมเอาแล้วคุณเฟรม
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้ววงกลางฮะ
วงเหมือนเดิมไปได้ตรงกลางครับตรงฝั่งตัวอาหรับขอใบเอเซเว่นอีกแล้ว บี ที อาร์ แต่รอบนี้ไม่ลงตึกวายคุณเฟรมฮะเอาละครับแล้วเปิดก่อน
ยังไม่น็อกครับผมซักซี่กดไปตรงนี้ไอรอนไซครับ เอ็ม สิบหก ครับไม่ใช่ฟูออโต้นั่นเอง ไหลเส้นขึ้นมาฟาร์มตรงถาดตรงนี้ก่อนครับผมและได้ปืนมาแล้วด้วยครับรอโดนยิงมาแค่ไกลๆครับไมโครบอย โอ้ตำแหน่งของไมโครบอยไม่สวยเท่าไหร่นะครับผมอยู่ใกล้กับผู้เล่นของอัลฟาเซเว่นสองคนครับ นี่ฮะ overall ranking ขึ้นมาครับ ดี เอ ห้าสิบหกคะแนนครับ Navi สี่สิบเก้าคะแนนครับ โฟร์ เอ็ม สี่สิบแปดครับ RRQ สี่สิบสามครับ
อุ้ย แล้วดูเหลี่ยมนี้หลังบ้านครับสี่คนตรงนี้มีใครเจอกันหรือเปล่าไอ้คอบอย แล้วทอมมี่ผมบอกแล้วร้านนี้พร้อมรูดแล้วดูเข้าบ้านขวารอ คอบอย
เอาละฮะ
แล้วปิดตัว
เอ้า
โอ้ยเฮ้ยโดดลงมาไปคอบอยไม่เห็นหรือยังไงครับหูฟ้าหูขวาดับไปแล้วแล้วดูซ้ำโดนต่อยเฮ้ยต่อยต่อยก็มาไปซัดหน้าแล้วเรียบร้อยครับโอ้โหอยู่นวมมวยไทย
เฮ้ย โอ้คุณต่อยเลยเลยครับผม แม่ต่อยนานยังฮะ
โอ้เพิ่งต่อยครับ
โอ้โห อ้าวแล้วบอกว่าต่อต่อย
อุ้ยเหลือเชื่อนะเฟรม
<laughs> เหลือเชื่อ
จริง
บี อาร์ อีกแล้วครับผมโดน first blood จากเซนาเทซ่าครับ
อาช อาละฮะยืนยิงตายโอ้แล้วดูครับพอเสียหนึ่งเฮ้ยแล้วด้านหลังชาลีผมถามจริงเหรอครับ
อะไรวะน่ะ โอ้โห
บี ที อาร์ ฮะ ควรไปทำบุญไว้ตรงนี้
ถามจริงแล้วคือปล่อยมือให้เขาเลยครับ บี ที อาร์
กลับโกดังก็ไม่ได้ครับจะเดินต่อไปก็ไปไม่ถึงครับ
โอ้โหอันนั้นกลับใจ
กลับตัวครับผม
ผมถามจริงเหอะอ่ากับโอเค
เฮ้ยคุณวางเทปผีหรือเปล่าครับ
อะไรมุกในมุก
อ่ะโอเคครับผม
โอ้โหมาแล้วฮะ ขวัญใจตัวเดิม
ขวัญใจมหาชน
ขวัญใจมหาชนโนวาพาราบอยซิกครับผมแปด
ถูกต้องครับ
assist ครับผมหกร้อยแปดหน่วยครับในการฮิวตัวเองครับและ สามสิบเปอร์เซ็นต์ จาก damage รวมของทีมครับ
ต้องฮะ สามีแห่งชาติครับ ตลกบ่อย
เอาชนไปเลยครับพาราบอยแม่ โอ้แล้วดู บี ที อาร์ เฮ้ย ไปเปิดน็อกโจ๊กเกอร์จากอาร์ลาทะเลเยอร์ฮะแล้วไลเส้นครับผม
อู้แล้วเฮเว่นเหลี่ยมใกล้รออยู่เหมือนกันนะเฮเว่นรอฉกอยู่
เนียนขวา ใช่แต่ไลเส้นไม่ปล่อยเหมือนกันครับกลัวโดนคนเข้าข้างหลังครับ
เลือกที่จะห้อยไว้หนึ่งแล้วส่งคู่แฝดออกไปดันใส่โจ๊กเกอร์ชมครับต้องดูเขาลายเส้นจะเห็นเฮเว่นหรือเปล่า
เอาเลยครับไลเส้นยังนอนเนียนอยู่ครับผมโจ๊กเกอร์โดนซ้ำซ้ำมาไกลๆใครจะได้คิวนี้ผม เอ เซเว่น มาแจมด้วยหรือเปล่าครับ ตักซีแล้วสุดท้ายเป็นศพของ ขึ้นมา เฮ้ย
โจ๊กเกอร์รอดวะ
ล่อเลยครับโอ้โหชุบได้ครับผมลีออน
เหลือเชื่ออุ้ย คาบเส้นครับโจ๊กเกอร์
เอาเลยครับ
พวกเรา บี ที อาร์ ครับอยากได้คิดหรือเปล่าคิวนี้แล้วดู โอ้โหโดนบีบที่เหลี่ยมเขานี่ครับ บี ที อาร์ ครับไปไม่ได้แล้วฮะ
ใช่ครับผม บี ที อาร์ ฮะ ดันออกมาแล้วไอออนไซด์ของซักซี่กดไปใส่ทางด้านลีออนหูหายไปประมาณเก้าสิบกว่าครับผมเหลือห้าแล้วนะ
ขาด อีกหนึ่งเอาจริงก็เดินสะดุดหินตายเหมือนกันนะเมื่อกี้
ใช่ครับผมอ่ะ
โอ้เริ่มโมโหซักซี่บอกเฮ้ยไม่ได้สักทีเว้ยตรงนี้แล้วจั่วมาจากนั้นก็สวนไล่เส้นขาดอีกแล้วเส้นล็อกเป็นนกของลีออนท่านผู้ชมเหลี่ยมนี้แล้วดูสับปืนมาจะซ้ำ
โอ้ยิงเขาไม่น็อกครับผมเขาสวนกลับมาน็อกแทนครับไลเส้น
โอ้ดูครับแต่ดันเรื่องสเปรย์ล่างตามมาให้ลักซี่ขาดอีกหนึ่งเฮ้ยแล้วสวนกลับมาโจ๊กเกอร์ต้องหลบจนครับไม่มียาใหญ่
เหลือสามสิบ เอช พี ครับต้องเลาะผามาชุบฝั่งนี้ครับลักซี่ครับทิ้งซักซี่ไว้เป็นตัวโคว่าโดดลงน้ำเฉยเลยครับซักซี่
ก็ไปแล้วฮะ ใครอยู่ก็ขอบใจ
โอ้วิกฤตหนักฮะ บี ที อาร์
ไม่มีที่เล่นครับโอ้โหขอร้องเหอะอีกฝั่งหนึ่งยังมีคนเฝ้าเลยนะ
ซักซี่ยังไม่มีกระเป๋าเลยนะครับ
ต้องครับ
โอ้โห
โอ้โหลาลีออน ยังไม่ผีผามดันใส่นะเอาจริง
อืม แบบนี้ไม่สวยเท่าไหร่ครับ บี ที อาร์ ครับผม เฮ้ยเฮ้ย
พูดแล้วมาติกดันโอ้ timing ครับ ขอร้องมาติกครับเดินสุดหน่อยเพื่อน
ถ้าเดินไปริมหาดเมื่อไหร่ก็เรียบร้อยโรงเรียนจีนครับบีทีอาร์
ผมบอกเลยว่านี่ฮะหาดสวรรค์แน่ครับด้านหน้า อุ้ยแล้วมาติกเฮ้ย เดินสุดครับผมเดินแรงนะมาติกเดินแรง ขวาเพื่อนขวาไลท์เลเซอร์
เอาละฮะ
แล้วมาติกครับเฮ้ย
เห็นไหม
มาติก มาติกครับอย่าโลกมาติกขวาแล้วดูคูเนินบังพอดีแล้วเฮ้ยแล้ว
เห็น
ตู้ไปเจอซักซี่จังหวะสอง
เรียบร้อย โอ้
เฮ้ย
โห บี ที อาร์ ฮะหนีเสือป่าจระเข้ครับผม
โอ้โหรีห้องอีกไหมอย่างนี้ผมโมโหสงสารจริงๆลักซี่บอกอีกแล้วเหรอวานตรงนี้แล้วดูครับลักซี่วิ่งกันตรงนี้วิ่งกันชิวๆวิ่งกันที่ริมหาด
เฮ้ย
อู้แล้วดูครับ
ท่านผู้ชมครับ บี ที อาร์ ตอนนี้กลับ กู่ไม่กลับครับ
จริงฮะ โอ้โหบอกเลยว่า เสียทรงจัดแล้วต้องการแพ็กจริงๆคุณเฟรมขอยืมหน่อยแล้วกัน
โอ้โห
โอ้แล้ว ซิกซี่ครับ
เอาแล้วหันไปเห็นตัวหลังไลเส้น
รัดเรียบร้อยครับซักซี่โดนซ้ำ
เรียบร้อยครับไลเส้น ไลเส้นไม่รอดครับพี่ดิว
แล้วโอบอยเข้าขวาเพื่อนแล้วโอบอยไล่สายดันสุดใส่ซักซี่
ไม่มียา
แล้วเหลี่ยมนี้หนึ่งสองแล้วลาเส้นโดมน้ำหายหนึ่งพีอาร์ผมถามจริงสุดท้ายของทีมมาลักซี่หนึ่งต่อสี่ตรงนี้เฮ้ยขอร้อง
เฮ้ย บี ที อาร์ วิกฤตหนักฮะ
โอ้โหแล้วดูครับเช็คพุ่มเช็คต้นไม้หลังหินชัวชัวเพื่อนโอบอยเฮ้ย แล้วจะเก็บของตรงนี้ครับบอกเลยว่าแห้งจัดๆโอบอยยังไงดีหลังหินด้านหน้าลักซี่ต้องรอจังหวะผู้ชมครับแล้วดูหนึ่งหนึ่งเหลี่ยมใกล้โอบอยโอบอยโอบอยดันมาเหลี่ยมนี้
เฮ้ย มันรู้
ควักอูซี่มาปาด
มันรู้เรียบร้อย เรียบร้อยไม่มีเกาะด้วยครับผม สุดท้าย บี ที อาร์ จบ สิบหก แน่ๆครับเรียบร้อยผมโอบอยปิดงานลักซี่ออกจากเกมครับ สิบหก บี ที อาร์
บี ที อาร์ ผู้ชมครับ
เฮ้ย
ผมบอกกันตรงนี้นะฮะ จบเกมนี้นะ เข้าวัดทำบุญ
คือเราก็เห็นใจเขานะครับตรงนี้
จริงครับ โอ้โหเกิดอะไรขึ้นตั้งแต่ภาพมางูครับผู้ชมฮะอบับเซเยอร์ครับ
โอ้โห ลีออน
อุ้ยแค่นอนเป็นนี่ครับเป็นต้นเริ่มสเปรย์ก่อนโอเคน็อกไปหนึ่ง
เอาเลยครับหมู่ทำให้รีบซ้ำด้วยครับโดนคอสมาข้างหลังก็ช่วยยิงมาครับเรียบร้อยเลยครับฟุตบอลที่หายไปหนึ่งคนจากลีออนครับ
โอ้ ครับ โอ้โหแล้ววงการเรื่องปาเนตมาจากฝั่งลุดด้านหน้าลีออนหารสองปัญหาคือเบาไปนิดเดียว
อีกหนึ่งลูกของรูทครับแล้วลีออนกดใส่ลาอุมยังไม่มี damage ติดไปครับผมแล้ววิ่งหลบหลังหินแม่ทันเลยครับมุมนี้โรซินยิงกดมาติดหินอยู่แล้วมาฟิโอโซ่ครับผมได้ kill มาเป็นเฮเว่นครับ
ครับ โจ๊กเกอร์โอ้แล้วป่าสวดมองโดนเนตคืนเหมือนกันผู้ชมนะหัวโยกไปทีหนึ่ง
เอาละครับรุดต้องนอนเล่นไปก่อนครับการนอนในแผนที่ซานฮอกเนี่ยมันเนียนพอสมควรนะพี่ดิวท่านผู้ชมครับ
ต้องครับ จริงเมื่อกี้เป็นไงนอนใต้เงียพุ่มต้นใบเตยอย่างนี้ผู้ชมฮะเราดูเคาะงูแล้วงูโอ้ยเฮ้ย
ใช่ครับผม เอ้ย ใคร อย่าบอกนะมาฟิโอโซ่
แค่เคาะข้ามเขามาผมถามจริงเฮ้ย
ถามจริงเรื่องปิ้งย่างฮะ
จริงครับผมอะไรเนี่ย
อันนั้นมันตัวจริงโอ้โห
นู่นแล้วดูครับลาอุมมีสมองขึ้นมาสองลูกต้องมาชุบก่อนลาอุมลูอุมยังทานอยู่เหมือนกันครับนี่
โอ้ชุบทันครับผมชาลีไม่ขึ้นมาด้วยนะครับ
ใช่ครับแล้วรุดจึงคานหนีให้รุดบอกเพื่อน
เฮ้ยผมถามจริงเหอะพาวเวอร์จุ่มบูโซน
แล้วยัง แล้วยังชุบทันในสโมองที่สอง
นี่ดูดิ พาวเวอร์จุ่มบูโซนแผนที่ซานฮอก
ครับ
แล้ววงมันตรงกลาง
แค่ แค่ไปอยู่ไหนครับพาวเวอร์โทรถามได้ไหมโทรถามได้ไหม
เหลือเหลือเชื่อ
นะฮะ
โอ้งงใจฮะตรงนี้
ผมว่านี่แหละคอนเคาะมาฟิโอโซ่คุณผู้ชมครับ
ใช่ผมคิดว่าแบบนั้น
แค่เคาะข้ามเขาผู้ชมฮะ
โอ
เอาจัดจัด
้แตกหมดแล้วครับอาหลับสำหรับตอนโซนไว้มาปะทะฟุตบอลลีกโอ้ไป
โซนแตกแล้วดูให้ด้านบนพาวเวอร์อ๋อแกเดินช้าคุณเฟรม
โอ้เดินช้าฮะ เล่นช้าทุกเกมจริงๆพาวเวอร์
จริงฮะ
ใช่สิบเอ็ดนาทีสี่สิบวินาทีครับเหลือห้าสิบเจ็ดอัพไรท์ผมสิบห้าทีม
เอ้า แล้วดันเข้าบ้านของทางฝั่งตัว RRQ มาทางฝั่งเอ้ยขอไปนาวี
อาคิวออกไปแล้ว
โอเค
นะ
นะฮะหลุดแล้วตอนเนี้ย
ใช่ผม
หลุดจริง
<laughs> นาวีเนี่ยไปเก็บ บี ที อาร์ ทั้งหมดสามคนนะผู้ชม
ครับ ผมซินเฮอร์ย่อมครับจาก โฟร์ เอ เอ็ม
ใช่ครับ
เฮ้ยเฮ้ยสุด สุดจริงเหมือนกันเลยครับซินยอเหลี่ยมใกล้ แล้วซานซานกันนอนอยู่ด้านหน้าแล้วซินเฮอร์
เฮ้ย ซีโอ
ซินเฮอร์แกขึ้นมาเล่นเหรียญนี้แล้วซินยอแฮ่หันตามมาแล้วเฮ้ยผมถามจริงๆจังหวะอย่างนี้ซินยอ
ยิง ยา เอาเปิดจุด โอ้โห
โอ้โหเปิดกับสีบอลสวนมาจากไอซี่ตรงนี้ซานซานเห็นแล้วมุมนี้ซานซานรอจังหวะอยู่แล้วแกกำมือท็อปหลังต้นไม้
รอเขาได้แท้กำลังจะน็อกได้ ไอ ซี วาย
แล้วปาเฮ้ยเลย
ไอเฮ้ยเลยโอ้โหปาเลยฮะ
ถูกต้องโอ้โห
โอ้ ยแต่ลูกนี้คือปาหยุดเลยครับหยุดอยู่ตรงนั้นไปเลย
ถูกต้องครับอยู่ตรงนั้นแหละครับครับโอ้ดีไม่ชื่ออื่นแล้วดูสิไอซิวาหายเลยครับซานซานซานเก็บคิวไป
ไอซีวาย โอ้โห เรียบร้อยครับผมเปิดจุดก่อนเสียไปเลยหนึ่งคนและหนึ่งคิวของ
เฮ้ย
โฟร์ เอ็ม ครับ
timing กันยิงกับซียอฟเหลือเชื่อจัดจ่ายคุณเฟรม
โอ้โห
เครื่องเหลี่ยมให้มาใกล้ไม่ยิงนะแกลุกขึ้นมาทีปัญหาคือออกเนินไปนู่นแล้วผู้ชมฮะ
ใช่ครับผมเอาละครับตรงนี้บวกกันยับยับครับที่เออยู่ไกลไม่มาแจมครับโซเลตครับฮาสกิเล่นเหลี่ยมต่ำฮะซีโยนอนถอยไปยาวๆครับผม ระเบิดลูกนี้ย้อยมาเรียบร้อยครับผมไม่มีใครอยู่ตรงนั้นฮะ
ครับทีเดียว โอ้โหมิดเพจังหวะแรกครับ
ใช่
เจอหยุดนะเมื่อกี้
ใช่ครับผม
อุ้ย <laughs> คุณนี่ก็ไม่เอาใครเหมือนกันนะคุณเบม
โอ้โห ผมเหลือเชื่อเลย
อ่า
มุมนี้กอตเลตครับ เอ็ม โฟร์ เดินฉีกมาฮะเหมือนจะกลับไปเล่นเอ้ยแล้วระเบิดลูกนี้ของซุก
เฮ้ย อู
ไม่ถึงครับผม
้ดูว่าจี พี เอส คือเอาจริงช็อตแรกครับเอาแล้วตัดมามาเก่งโซ่อารับไปน็อกมาติกได้ ต้องดูเขามีแพ็กสี่แม้แต่ทูเคโดนน็อกเหมือนกันแล้วดูครับเดี๋ยวมันน็อกเฮ้ยแล้วสามน็อกคุณผู้ชมครับซาวี่มีปัญหา
โอ้ซีเคตจริงครับผมปาดสามครับผมแทบน้ำตาร่วงครับนาวี
ถูกต้องแล้วโอบอยครับโอบอยขาดอีกหนึ่งนัดสุดท้ายมุมไกลเมคูชุบไม่ได้คุณเฟรมคุณผู้ชมครับต้องทิ้งเพื่อนผมบอกเลย
ขอให้ซีเคตจริงนะครับสามคิวนี้ท่านผู้ชมครับ อุ้ยโดดชุบ
แล้วนี่ก็หายหนึ่งเก่งโซ่เก็บคิวมาติกไป
นี่ไง เอาเลยครับหนึ่งคิวแรกของซีเคตจริงนะผมกว่าสโคปดูด้านบนมีหนึ่งทีมที่รออยู่ครับแต่ระยะไกลพอสมควรเลย
ต้องหาเพื่อนครับปิ้งไปชุบโทเคเหมือนกันนาวียังน็อกสองอยู่ครับยังไม่หมดนะโอบอยเอาเป็นแบ็คไว้ steal kill ฮะ
เอาเป็นมาไว้ โอ้โห steal เก่งจริงๆนะครับ
ครับผมไม่เคยลืม
<laughs> อะไร
ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่โอ้คุณเลอะเทอะรถถังนะ
อ้าวเราดูเขาซันซานโดนน็อก
ตรงนี้
คู่นี้ไม่จบนะเอาจริง
ยังไม่จบครับผม
อุ้ยแล้วซุดอุ้ยกอนเลดกอนเลดแกเหลี่ยมนี้แกปามาหลังหินด้านหน้ามีซานซานคานอยู่แล้วปาออกซ้ายเขาอยู่ขวาเหลือเชื่อ
ปาไป เอาเลยครับกอนเลตเปลี่ยนมาเป็นเวกเตอร์ครับและโดดขึ้นหินโดดขึ้นหินมุมกว้างแล้วนาวีทิ้งที่โดนเก็บโดยกอนโซ่เป็นสอง สองล้านช็อตเลยครับ
โอ้ โหบรรจงให้เน้นๆปัญหาคือโดนคาบผู้ชมฮะกอนเลด ยังไม่ทันดูครับการเซตโซนของ โฟร์ เอ็ม ครับ ถอยมาเล่นในระดับเดียวกันครับ
อุ้ยแล้ววงพี่ดิว
โอ้โหแล้ววงกักสามเหลี่ยมทองคำตรงนี้ผู้ชมฮะ
โอ้โห
โอ้โหนี่ครับไปกักตรงแม่น้ำบางปะกงตรงนี้ผู้ชมฮะ
กงกงกงเลยหรือเปล่าดูทางซ้ายถ้าวงบีบไปซ้าย
โล่ง พอบอกเลยนะ
มีโอกาสนะ
ใช่ไปจองไหมโทรบอกพาวเวอร์เลยไปจอง
ผมบอกเลย <laughs> พูดเดี๋ยวพูดไปเรื่อยดิ
ครับผมโทษที
แม่วันนี้กำลังจะเข้าสู่การไฟเดือดเลยครับประมาณวงที่สี่ผมว่ามีแน่ครับเพราะว่าวงกินน้ำอยู่ประมาณ
ครับ
สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ
ต้องครับขอให้เออเราตอนด้านล่างโดนอ้าวโห โฟร์ เอ็ม ครับไปโดนทางฝั่งซีเคทมาเลเซียเข้าแล้วดูครับไอไปเก็บซิกไนออกเกมมาทั้งสองตัวเซต้าเซซ่าเก็บโซเลตออกเกมไอช็อตไปเก็บซุกตัดภาพมาซานซานยังคานอยู่
โอ้เล็กโดน damage ไปประมาณ สี่สิบ เอช พี ดันเต้โดนเก็บโดยไอครับเป็นสอง kill ของพาวเวอร์แล้วคือโอ้โหไม่ไหวครับผมยูไฮแม่ทอยมาโดนแถมไปเลยสองน็อกของทีมซีเคทครับ
เฮ้ย โอ้โหมันเหลือแค่ฮาสกิฮาสกิตรงนี้หนึ่งต่อสองฮาสกิอยู่หลังรถตรงนี้เล็กดันมาเล็กเล็กจะซับมันแล้วเล็กขอจ้ำมาขวาด้านหน้าหลังรถมีคนยังไม่เจอ
เรียบ
ปิงเหอแล้วดู
อุ้ย
ขึ้นมาแล้วฮาสกิปั๊มยาแล้วโจบ้านโพปาดบุกได้ฮาสกิ
เอ้า โอ
โอ้
้
ไม่พอครับยังดีเป็นซีเคทมาเลเซียเก็บ
ย
โฟร์ เอ็ม จบสิบห้า
เมื่อกี้ควันรถมันบังครับพี่ดิวครับเกือบไปแล้วครับผมทีมซีเคทครับผมกลับมาชุบเพื่อนแล้วเป็น
ต้องครับ
forward fight ของทีมซีเคทมาเลเซียครับถึงแม้จะเสียน็อกดาวน์สองน็อกครับ
แต่บอกเลยว่า สี่ศูนย์ พูนสวัสดิ์คุณผู้ชมนะจังหวะการรับครับก็ถอยหนีมาตัดภาพมามี
โอ้โห
replay ให้ดูครับเป็นลาอุมเคาะข้ามมาเฮ้ยเคาะ หนึ่งสองสามสี่อุ้ยหัวครับลาอุมก็แต่ซิกนาย
replay นะฮะ โอ้โห ไหล
ตูด
โอ้โหสวยฮะตรงนี้อาเกียวเทน่าครับ
เทียบครับ
position ถือว่าสวยงามเลยนะครับและผู้เล่นยังอยู่กันครบด้วยครับสี่คน
โอ้เราดูภาพมุมสูงตรงนี้ผู้ชมครับนี่ฮะงูทุกหย่อมยากเป็นเฟรมมาตัดเบ้ยตกใจตรงนี้
อืม เฮ้ยเอา แม่ช็อตนี้สวยๆฮะ
เฮ้ ดุ้งเลยนะ
ดุ้งดุ้ง
ดุ้งแล้วเมื่อกี้ดุ้งจริงนะวันนี้ผู้ชม
อุ้ยแล้วจุบบูโซนสามทีมครับแอโร่สี่คนทีมทิเกตจินสี่คนและพาวเวอร์สี่คน
ครับผม
ไปอยู่ตรงไหนฮะ
ไม่รู้ฮะ
โอ้โห เอาเลยครับ
<coughs>
อ๋อเขาจุ่มอ้อมไปเลยครับพี่ดิวท่านผู้ชมครับ แอโร่
โอ้แกเอาซ้ายได้เหมือนกันนะดูครับทั้ง ทั้งไงแล้วอูฟทั้งพาวเวอร์นะ
อืม
จิตใจตรงกันครับ
ใช่ครับ
พลักใหม่
<laughs> ผมไม่ต่อผมรู้เลย <laughs> ยังจะต่อ
มาแน่เหรอ
มาแน่ครับและนาวิที่เหลือคนเดียวครับสามคิวครับผมเข้ามาอยู่ในวงเป็นที่เรียบร้อยครับด้านบนของลูนครับ อาหลับโอ้ไม่จบจริงๆครับมุมนี้พี่ดิวท่านผู้ชมครับฟุตบอลลีกอาหลับตั้งแต่เฟสที่สองครับ
อู้ยังนั้นต่อดีออนคาขึ้นมาแล้วดูครับลาอุม อู้แล้วข้างหูตรงนี้แล้วดูขึ้นมาตัวรอดจังหวะปาดหนึ่งจบ โอ้โห double knock ผู้ชมจากฟุตบอลลีกผู้ชมฮะเรียบร้อย
เอาละครับแล้วได้คิวด้วยนะโลวาซินครับเป็นโจ๊กเกอร์เอง
อากับเซเยอร์ โอ้โหจบสักทีครับคู่นี้ผู้ชมฮะตีอยู่ครึ่งปี
อย่างน็อกดาวน์อยู่ครับลีออนครับ
ครับ สุดท้ายเหลือแค่ชาลีแต่ปัญหาคือชาลีไม่เข้ามาเล่นนะดูด้านซ้ายพื้นที่มีเป็นล้านเอเคอร์กับพาวเวอร์กับแอโร่ใกล้กันเหลือเกินผมถามจริงเนอะฮะ
จะ fight กันหรือเปล่าพี่ดิว่า
ดูจังหวะที่ตัดภาพมาชาลีรอจังหวะอยู่นะดูด้านซ้ายดูให้ดีครับแอโร่วูฟใกล้มากโปเตโต้กับกิววี่ทั้งเหลี่ยมซ้ายแล้วดูวง
วงไปไหน วงวงมาโอ้ย
โอ้ โหวงเข้าเขาต้องตีผมบอกเลยครับเหลี่ยมนี้
ไป วงแบบนี้อันตรายครับบูทแคมป์ด้านขวาเนี่ยแน่นตับเลยครับท่านผู้ชมครับ
อู RRQ ครับกักพื้นที่ตรงแม่น้ำบางปะกงตรงนี้อยู่เหมือนกัน
วงมีโอกาสจบซ้ายล่างนะครับกับบนของแอโรวูฟครับ
ต้องครับ
โอ้โหวงทำร้ายครับแล้วเซ ไซรัสมาแล้วเป็นลาอูมปิดงาน
เรียบร้อย
double kill ส่งอาหรับสเลเยอร์จบสิบสี่ครับ
โอ้โหเราตามมาพวกนี้ครับไซรัสเดินแรงก็แต่เราดูครับรัวสโมกข้ามมาก่อนมีทั้งพวกน้องมีแกเนตเหลี่ยมใกล้ไซรัสรอด้านหน้ามีรอฉกจากลุดตรงนี้ไซรัสโดดเช็คเจอไหมออกขวามาสเปรย์
ไม่ได้หลุดเจ็บหนักมากครับดีเอขยับเข้ามาแบบนี้ไม่น่ารอดครับผมหลุดจะปั๊มเลือดไหมแต่ฟุตบอลลีดเดินมาช่วยเพื่อนสองคนสเปย์คูณสองมาเรียบร้อยตัดหนึ่งก่อนทีไฟหนึ่งเป็น double knock ของดีเอเหลือคนสุดท้ายไม่ไหวเรียบร้อยผมถึงด้านฟุตบอลลีดจบสิบสามโดยการเข้าทำอย่าง aggressive ของดีเอครับ
โอ้โหต้องชมจังหวะเดินใส่ครับแล้วเดินใส่ตอนนี้จังหวะโถมหายหมดเลย ไม่มีเวลาปัญญาตัดภาพมาโอ้โหมาแบ่งบ้านกันอยู่ครับแต่ปัญหาคือบ้านของพาวเวอร์นี้ยังเล่นต่อได้เฟด้าและจีแซดไปโดนกันโซ่เก็บออกเกมอีกหนึ่งผู้ชมครับซีเคจีน
หัวนาวีที่รอดคนสุดท้ายอย่างเมคูเนี่ยเข้ามาอยู่ในวงเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับถ้าเดินไม่ระวังสปาออฟจัดให้แน่นอนครับ
โอ้โหไอ้ผู้ชมฮะ
โอ้โห และเซรินโดนเก็บเกมโดยมาฟิโอโซครับ มุมนี้ไอเอ้ยแล้วเห็น ยังไงเซนาเดซ่าได้คิวมาเป็นเลเซนครับ
โอ้รถไซรัส รถจั่วลงมาในมัวมันยังหาอยู่ครับรอรอรอจังหวะรอยังรออยู่
โอ้โหแล้วฉีกมามุมนี้เห็นขาแม่รอดไปครับผม รอครับโอ้แล้วก่อนสโคปมาด้านหลังครับยิงตัวไกลฝั่งนู้นครับผมน่าจะเป็น power แปดแปด เค บี เอส ครับตัดสินใจต้องเดินต่อครับ เอ เซเว่น
ครับ
แล้ว เค พี ขยับมาข้างหน้า ซี เค จีนครับผม ทู เค โดนทิ้งไว้คนเดียวด้านหน้าครับ ยังไงฮะ อย่างหมูหยอดแกเนตมาแต่ก่อนครับผมยังไม่ถึง ทู เค และก่อนโซ่โดนเคอมาเก็บน็อกดาวน์ได้ครับผมและคิวนี้เป็นของซีโอของซูริสปอร์ตผมคุณสามสเปย์ของแอ็กเซอร์ใส่ทางด้านซูนคอเลดไม่ได้ไม่ได้ครับ
โอ้โหแล้วซีโยขึ้นสโคปมามุมนี้หัวหัวโผล่แบ็คไว้ยังไม่โดนผู้ชม ต้องตีเพื่อเข้าวงครับฟูดอีสปอร์ตจากมองโกเลีย
ใช่ครับผมแบ็คไว้ฉีกมามุมนี้โดนคอคูณสี่จากซีโยมาหายไปประมาณหกสิบ เอช พี ครับบูโซนบีบมาแล้วต้องเปิดต้องเปิดตัวออกไปครับผมบ้านช่วยไม่ได้แล้วบูโซนแทะแทะอยู่
เราดูวงบีบโอ้โหแล้วออกช้ามากเลยโดนล็อกตาแล้วมุมนี้โผล่หัวมาแบ็คไว้แล้วตู้คู่หายเหมือนกันครับตียอคมกริบจังหวะนี้แล้วขึ้นมาเอ็กเซอร์
เฮ้ย เฮ้ย
ไม่พอครับเอ็กเซอร์กดหายซียอนี่เหลือแค่อเบลลี่ครับชมครับ
เพราะว่านอนยิงเนี่ยคุมรีคอยง่ายกว่านะครับแล้วเป็นศพของแบ็คไวท์เลยครับสำหรับกอนเลตอาร์เบลี่ขึ้นรถกระบะคันนี้ขับยาวๆโดนสเปรย์เรียบร้อยผมซูดี้สปอร์ตเหมือนจะออกจากสนามเลยครับอันดับที่สิบสองมีแค่หนึ่งคิวครับ
ระดับสุดมุมด้านใกล้ครับทางฝั่งตัว ทู เค ยังไม่ดันใส่โคลิน่าพาวเวอร์ก็มีฟอร์เซนดักอยู่เหมือนกัน โอ้แล้วไซล่ะครับเล่นค่อนข้างยากครับไปติดเกาะตรงนี้อยู่เหมือนกันแล้วมุมด้านข้างครับอัลฟาเซเว่นนะ
โอ้โหไซรัสก็ต้องรอจังหวะครับตอนนี้อยู่ในวงเป็นที่เรียบร้อยแล้ววงอัปเดตเฮ้ยวงเหมือนจะไปทางซ้ายล่างหรือว่าขวาบนนะท่านผู้ชมครับแล้ว อาร์ เอ็กซ์ ครับผม เอ วัน จบอันดับที่สิบเอ็ดไม่มีคิวครับมีหนึ่ง rank point ครับ
ถูกต้องครับดูว่ามุมนี้รอฉกเหมือนกันครับ ทู เค โอ้ต้องเดินเข้าบนของคุณแล้วมุมนี้เซน่าเท็กซ่าดักอยู่แล้วต้องปาสโมกชุบเพื่อนครับสองชั้นตรงนี้เลย
เอา
แล้วมาฟิโอโซ่ไปโดนแพททอยยิงออกเกมหนึ่งคนผู้ชมมา
โอ้แล้วเอเซเว่นนี่สุนจัดเลยฮะสโมโปะมาให้ผมจะสวนกับทีมซีเคทแล้วระเบิดลูกนี้สวยๆเลยครับผมจากใครฮะทีมซีเคทมาเลเซียไกลพอสมควรเลย
โอ้โหเราหายหมดเลยครับเป็นเล็กครับ triple kill จากเลยครับโอ้ย
โอ้โห ลูกนี้ฮะไปหวันเลยครับผม เอ เซเว่น เลยครับ
โอ้โหแกแม่นจริงครับเล็กเกมนี้ห้า kill ครับนี่ฮะเป็นเล็กเนื้อเปื่อยนะ
ใช่ครับผม โอ้โหท่านผู้ชมครับ เค พี ต้องจุกหัวละวงแอโรวูกับพาวเวอร์ปะทะกันแน่นอนแล้วเข้ามาชาร์จมุมนี้พาวเวอร์เจ็บหนักสองครับผม
แล้ว
ต้องปั๊มเลือดขึ้นมาซูเปอร์อูนากับเฮสนาขยับเข้ามาแล้วครับไฟนี้ใครจะดีใครจะได้กอไผ่โดนหนึ่งทีจะชุบได้ไหมระเบิดลูกนี้ประตูยังไม่เปิดประตูยังไม่เปิดไม่มี damage ติดไฟ
แล้วป่าไฟตามตรงนี้ลิเวอร์ได้เหยียบไฟหรือเปล่าแล้วป่าเนี่ยสวนมาระวังหลังบ้านเหมือนกันก็เหลี่ยมนี้พาวเวอร์อุ้ยดีมีกำแพงกั้น
กำแพงช่วยไว้อีกทางด้านหนึ่งเบียร์สิบเอ็ดเฮจอร์ยูไฮบอลจากเกมไปอีกหนึ่งคิวของอาร์คิวเทน่าแล้วกอไผ่วิ่งชาร์จมาจังหวะนี้เอาเลยครับไฟเพื่อพื้นที่เล่นกอไผ่ดึงจังหวะมาเจ็บหนักมากกำลังจะน็อกดาวน์แต่ยังไม่น็อกวิ่งกลับไปก่อนแล้วเหมือนจะมีการคอยิงมาพลบอลได้คิวมาเป็นทางด้านของเส้นและเรียบร้อยโดนสวนกลับมาน็อกดาวน์ไปเฉยเลยครับกอไผ่
โอ้โหประตูมาแค่แล้วกิวี่เราจังหวะสอนจังหวะสองกิวี่ครับแกกำเนิดแล้วปัดมาเป็นปืนแต่เข้ามาเราไม่เจอคนแต่มุมด้านนอกเจอตัวได้แต่นัดสับปืนมาเป็นเบอร์ริวแล้ว
สวย อุ้ยเอ้า เอ้าโอ้
โอ้โห
โดนระเบิดแล้ว trade กลับมาเป็นสองต่อสองซูเปอร์อุน่ามา trade กิวี่ได้ครับผมทีทีจะชุบทำไมทีทีไปอย่าชุบไปดิเรียบร้อยครับผม
แล้วซูเปอร์ หน้าติด ล็อกสามไปโลวูฟแต่ปัญหาตอนนี้ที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 ต้องเอาไปออกสามแต้มสามแต้มซีทีป่าซ้ายทีทีเฮ้ยวิ่งกลับย้อนยาผมถามจริงฮะมิงแบร์ตรงนี้ทีทีจะพาวเวอร์
ทีทีเฮ้ย ยา ผมนะ ยาปั๊มทันไหมทีทีขึ้น
ท่านโอเคครับ
โอเคเก็บยาเก็บยาก่อนเก็บยาก่อนปั๊มอีกหนึ่งทีสปาออปั๊มยาเหมือนกันทีทียาเฟอร์เดเจ็ดชิ้นแล้วตัวนี้อาร์คิวมาท้ากับโนวาแล้วมาแล้วมาโดนเก็บไปเรียบร้อย RRQ อัเทนา
โอ้โหเบียร์สิบเอ็ด triple kill ใส่โนว่าหมดตี้ครับแต่ตัดมาที่ยี่สิบสี่ชิ้นสปาออฟอีกแล้ว
โอ้ปั๊มเลือดเก่งจริงๆเลยนะ
โอ้โห
ได้คิวเอาแล้วเป็นนาวีเฮ้ยเมคูคนเดียวสปาออฟเนียนกับทีทีอยู่แล้วพันยาเฮ้ย first aid ยี่สิบสามชิ้น
ใช่ครับเกมนี้เอาอยู่แล้วผู้ชมฮะ
จะอ้วก
โอ้
โอ้โห
อ้วกทีนึงครับทีทีบอกเลยว่ายาน้อยกว่าเยอะด้วยเอานี้แล้วดู
ท่านผู้ชม ไป โอ้โหโก
เฮ้ยแล้ววงไปผู้ชมครับไม่ไปตอนนี้บอกเลยจะไปตอนไหน
คุณไป คุณไปเอา first aid มาอยู่ไหนครับ ฟาออฟผมถามหน่อยเหอะ
แล้วสุดท้ายที่สุดท้ายของทีทีครับตรงนี้บอกเลยว่าต้องขึ้นรถต่อแล้วมุมมุมสูงครับเก่งโซ่อยู่ในวง
ผมถามหน่อยเหอะว่าเขาไปหยิบ first aid มาจากไหนครับแอโร่วูฟ ผมเหลือจะเชื่อจริงๆนะผู้ชมครับ
โอ้โห
แต่ทีทีต้องออกมาหลังแตกสปาออฟไปทีทีไม่มีเลือดแล้วน้องไป แล้วเห็น เห็นไม่ยิงเห็นไม่ยิงจะยิงจะยิงเอาคิวไม่ได้หลบไปทีทีหลบได้ทีทีเป็นศพของบู ดีเอ
โอ้โหออกมาโฉกเหลี่ยมนี้จบอันดับไปแล้วอาร์ยูเทน่าหกคิวผู้ชมนะ
โอ้โห แม่ นาวีอันดับที่เจ็ดครับ จังหวะนี้เหลือหกทีมครับ อาคิวทิเกตจินยังอยู่ครับผมท่านผู้ชมครับ โอ้เหลือเชื่อฮะ โอ้เดือดจัดเลยแล้วไซรัสปั๊มเลือด
ครับ
ไอช็อตปั๊มเลือดสองชิ้นสุดท้าย ทีมไทยอยู่สองทีมครับซีเคตจินสองคนอาร์คิวมาอยู่สามคนกำลังจะปลดล็อกชิคเก้นดินเนอร์เรียบร้อยครับผมเป็นเอิร์นนี่ส่งดีเอจบอันดับที่หกครับผม
ช็อตช็อตครับวันนี้วงเจ็ดแล้วก็สกอร์มาพยายามจะลากแล้วไม่ทันเหมือนกันล่ะฮะอาร์มาคิวนี้น็อกสองตรงนี้เล่นต่อได้ไหมแล้วหมดตี้ไปโดนเก่งโซ่ฉกซีเคจินเหมือนจะมาครับผมบอกเลย
เฮ้ย เฮ้ย
โอ้โห timing เมื่อกี้ครับโอ้โหมอบโชคให้เลยซีเคจิน
โอ้โห
มาหรือเปล่าเก่งโซ่แล้วดูครับในวงตรงนี้คอสมอสเองปั๊มยาอยู่นอกวงคุณเฟย์ผู้ชมครับ แล้วสองคนตรงนี้ของทางฝั่งโคยนาพาเวอร์ครับนี่ฮะ
สองสองครับ
สยองแน่
กลับมาแล้วนะซิเกตจินครับ เอาละครับเก่งโซ่ ผีขวามาครับ ยัดเนตออกไป ไม่ถึงแอ็กเซอร์ครับผมโดนไปแค่นิดเดียวเท่านั้นครับ
อู้ดูครับกลายเป็นสองอู้แล้วคอสมอสต้องทิ้งหมดเลยครับปั๊มใหญ่นอกวง
อืม
เก่งโซ่ช็อตนี้หนึ่งต่อสองผมว่าเก่งโซ่เอาอยู่นะจริง
โอ้โหแกอุ้ยระเบิดลูกนี้เจ็บหนักมากครับ
ครับ
คอสมอสไม่น่าไหวแล้วครับน่าจะเป็นหนึ่งต่อสองครับ แต่ว่า ดี เอ อาร์ ขออภัยครับคนนี้น่าพาวเวอร์เนี่ยอยู่นอก
ครับผม
blue zone นะครับ
อืม
นี่ขึ้นมาแล้วครับเพโซนเป็นเก่งโซ่ได้ยินเสียงวิ่งแน่นอนครับเก่งโซ่
ครับ
กำลังจะได้ chicken dinner ครับผมสำหรับซีเคตจินจากประเทศไทยครับเก่งโซ่พีกมาปาระเบิดหยอดมาลูกนี้โอ้โหมี damage ติดไปเล็กน้อยครับผม
อืม แล้วดันใส่ครับยังดันอยู่คุณผู้ชมฮะ
คอนหมอทันไหมคุณว่า
พอขับบอลไม่มาแล้วแล้ววงนี้อาร์หนึ่งหนึ่งครับผมไก่เอ็กเซอร์แล้วไฟมาติดหลังคาเก่งโซ่บอกเลยว่านี้ครับสองหนึ่งไม่พอหรือเปล่า
แล้วเรียบ สวย มาแล้วคอนมอนเข้าทันครับพี่ดิวครับสองหนึ่งครับ
โอ้แล้วคอสมอสคอสมอสคอสมอสยังทานอาร์พวกนี้บอกเลยว่าไม่น่าพลาดครับเก่งโซ่
ไปครับผมเอาหน่อยครับเก่งโซ่มุมนี้ฉีกขวามาปีนเข้ามาแอ็กเซอร์นอนหลังต้นไม้ปั๊มเลือดอยู่ปั๊มเลือดอยู่พีคดูมุมดูแล้วแม่พีไฟผ่านหญ้าไป ไม่น่าพลาดนะครับซิกจิน ทำได้ ทำได้ไหม ขอนหมอนอนเนียนอยู่ วงสุดท้ายโอ้โหดีแม่เคพีครับผมสี่เหมือนกันตรงนี้เรียบร้อยผมเก่งโซ่ได้คิวมาเป็นแบ็คไวท์ครับ เอาฮะ ดึงจังหวะรอครับเก่งโซ่ คือเขาน่าจะเดาได้แล้วว่าอยู่ต้นไม้ต้นนี้ละคานมาเลยแอะแล้วโดดมาโดดยิงเก่งโซ่โดดยิงและเก่งโซ่ทำได้ซีเคจินจากประเทศไทยครับ
เรียบร้อยครับ
โอ้โห
ไม่พลาดนะ
ไม่พลาดจริงๆฮะ ตรงนี้ <coughs> มาแล้วดิ มาแล้วดิปลดล็อกแล้วแบบนี้ดีขึ้นมา
ไก่แรกนะดูครับจากสิบห้าผมบอกเกมนี้นะกินไก่ด้วย
ดีขึ้นมาใช่
นะครับผมบอกเลยว่า มีสิทธิ์ขึ้นมาอยู่หน้าแรกหน้าซ้ายมือเหมือนกัน
สวยจัดครับปลดล็อกให้ประเทศไทยได้แล้วครับไก่ตัวนี้
นะฮะ จริงๆ
โอ้โห